สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมันกลับมาพบมาพ้อกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่านะคะ กำลังสิไปตลาดค่ะสิไปหาเจ๊สีละค่ะนั่งกำลัง นั่งรถเครื่องนะคะ ขึ้นเครื่องไปค่ะ แม่น้องบอย
สบายดีค่ะ พี่น้องไปไปตลาดกันเนาะ
ไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปตลาดไปเลยจ้าเบิ่งหนทางด้วยค่ะ เบิ่งหนทางนะคะหนทางนะเนี่ย มากระแล่นน้ำบุบบุบโอ้ย
มาก็จะไปตลาด
ไปเจอที่บ้านเจสีนะคะ โอ้ยทางทางกันจะแม่นเลยนะ
เฮ้ยเพื่อนนี่นะ เฮ้ยเพื่อนนี่นะ
ทางต่อไป
พระอาทิตย์กำลัง
พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ย
ไปสวยเลยเด้อมื้อนี้
สวยๆเด้อมื้อนี้สวยๆค่ะ รอจะแต่งตัวค่ะ ตลาดกาเลิกแต่เช้าแต่เช้าเด้อพี่น้องเอ๋ย ตามนี่เพิ่นก็อยากไหว้เลยแล้วนี่เนาะ
กลางแล้ว ตลาดต่อ
ไปบ้านน้าต่างต่อบ่
เออ เลิกนี่ก็ไปโน่นต่อ
เลิกนี่ก็ไปอีกหมู่บ้านนึงแบบ ก็เลยเลิกไว อุ้ยหนทาง และแล้วก็ฮอดเฮือนไอ้นัตตะพลแล้วไปเบิกกันนะพี่น้องเอ้ย
ไปก่อนเด้อ
อืมไปก่อนเราไป แม่น้องบอยไปก่อนค่ะเราจะเดินไปกับลิซซี่ค่ะ ไปดูลิซซี่สิตื่นหรือยัง ลิซซี่ ลิซซี่เอ้ย ไปไหนหมด ทำไมมันเงียบจีรี นางยังบ่ตื่นบ่ ตื่นแล้ว เสร็จหรือยัง เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิดประตู นางยังบ่ตื่นอยู่พี่น้องเอ้ยเงียบแทละบ้าน รอนางออกมากับพี่น้องแป๊บนึงอะไรเนี่ยทำไมยังไม่ตื่นอีกล่ะเป็นอะไร
อ๋อ
เธอเช้าแล้วเธอมาดูรู้จักโมงแล้ว
ฉันเดินฉันนอนไม่หลับ
ทำอะไรมา
ฉันนอนไม่หลับ
เออมันเป็นอย่างนั้นแหละรอนางแต่งตัวกับพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปค่ะ
สบายดีพี่น้อง
พร้อมแล้วจ้ะพี่น้องนางแต่งตัวแล้วเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะมีเงินจักบาทค่ะจะไปเดินตลาดนะ
อ่ะฉันไปเดินตลาดฉันไม่ได้ไปซื้อของ
กูอ่างเลยนะพี่น้องไปย่างให้หมาหอนซื่อๆดิ
ง่ายคนเบิ่ง
ไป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 ตลาดไหว้เลยแหละ
ไปไปไปวันนี้ก็นี่แหละโอ๊ยหีออกค่ะ
มาเร็วๆ
ปิดไฟยังไงอ่ะ
จะปิดมันทำไมเออมันอัตโนมัติ
อ๋อ
หลอดบ่เนาะพี่น้องเอ้ยจะจะออกไปสองผีไปเดินตลาดนัดตลาดนัดวายหมดแล้วค่ะ
รอแต่นางนั่นแหละจ้ารับเรื่อง
อันขี่รถนะกางึงงักอยู่เออไม่ได้ฮอดแหละตามไปดูนำกันพี่น้องถ่าก่อนเด้อถ่าก่อนเด้อถ่ายนางงามยางเลาะสะก่อนหน่อยหนึ่ง
มาพี่น้องมาค่ะรอรอดกันเด้อ
เชิญค่ะแม่ใหญ่หัวมีบอกอันประตูมีบอกเขานะคะเราใช้วิธีการลอดค่ะ
นางมักรอด โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเน่มันฟ้องหัวกู
เอา เอามึงเอาเอาเอาให้แล้ว
ขายกับเรงอนะคะ
ของนางมาย่างตลาดซื่อๆเพราะว่า
เออนางไม่อยากตลาดนะคะนั่นมาหาจูจูมาหาจูค่ะ
เอามือคือมือนี่คือมีจงค่ะมาสวยกันยังจงอยู่
โอ้ยงามเด้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่อย่าดูช่วงล่างฉันนะ
ทำไม
ให้
ก็คนหิมลามฉันไง
เออ ไปดูแต่ข้างบน
ร้านไหนญาติหรือว่าสบายดีก็บ่สบายดี
ให้สบายดี
เอาคือสิย่านเร็วๆ
ที่นี่
สบายดีแต่ซีไหม
นี่
อะไร
เว้นใส่แล้วกูน้ำลายแตก
อันเราเอาหากินนี่ยังอันกบเขียดเมื่อคืนยังบ่อิ่มบ่
เมื่อคืนกูไม่ได้ไปใส่เนาะ
ไปหาซื้อนะแม่เร็วๆเพิ่นสิเก็บของเมื่อเอิ้นแหละ
โอ้ยมาฮอดก็สิสร้างให้ซื้อให้ซื้อโลดก็ให้ย่างก็แน่
เอาฮะค่ะกักอยู่ในเฮือนนี่แหละค่ะ
โอ้ยทางนี้นะทางนี้นะบ่ไปทางนี้นะ
อะไรเธออย่ามองด้วยความอิจฉาฉันอย่างนั้นสิอ้าว
จ้าหุ่นได้อยากได้ได้หุ่น
ให้เฮ้ยไปทางไหน
กายเราต้องซื้อบ่เฮ้ยเองรับตาไว้เด้อกัน
เด้บอกเลย กล้าอีบ่แม่นว่าตัวเลี้ยว
อ๋อนั่นนั่นบ่
ย่างเร็วๆมันสิบ่ฮอดตลาด
โอ้ยกูขี้เดียดเสือนะอีห่าผู้ย่างก้อนนี่ได้ซื้อขึ้นล่ามันแหละ <laughs>
บ่ยอมแม่นี่ได้
บ่แว่แล้วเฮ้ยอย่าได้ซื้อ
เฮ้ยนี่กูอยากกินข้าว
โอ้ยอย่าไปทางนั้นมาสิหอนเห็นบ่นั่น
กูอยากกินข้าวจี้
สามพันเช้า
อยากกินก็ซื้อติล่ะ
โอ้ยสามพันเช้าหนึ่งมาเร็วๆเงินน่ะ
เอาหมายความว่าแนวใด
อ่ะมึงพากูมามึงก็จ่าย
โอ้ยน่ะก็ยุ้มหนาฉันยากอยู่นี่ซื้อรถเร็วๆไปๆแดดออกแล้วฉันย่านได้นี่นะ
ยาก จ้าบะ
เป็นอย่างยังคือดำบ่
บ่อันแสงออกแล้วมันสมควรเข้าหลุมแล้วล่ะ
เอาไว้ทราบะ
อะไรซอยกูนี่แล้วมานางฟอยจ่ายหรือยัง
ยังเซ็นไว้ก่อน
หมายความว่าแนวใด
มาจากจ่าย
บ่นางจ่ายหรือบ่
ยัง
เอาคือบ่จ่าย
มาได้จ่ายยังว่าเซ็นไว้ก่อน
เอานะแม่น้ำยาอีนี่
เอาเด้อนี่แซ่บเด้อของยานี่
อันอันนางอันมือนั่นเด้
แซ่บ
เอายังบ่เบิดอยู่ได้ยา
โอ้ยจะมากินยอมกินคักแท้ลูกไผ่ยากับบ่ได้น้ำลูกไผ่
มันหย่ำบ่ได้
เอาเนื้อยำได้
จักหน่อยก่อนยาเอาย่างให้มันให้มันหลับไปเร็วเร็วเร็ว
หา ไปหาเงินก่อนมาจ่ายค่าข้าวจี่
มึงจะไปหาอยู่ไสแต่หลอนไทเท่า
เอาเงินอยู่น้ำน้องกู
เรียกมาคาม
บ้ากูจำมื่อนั้นเกือบเป็นเขาห้องน้ำพัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยแม่เจ้คือมาสวยแท้คนสวยเนาะ
จ้าสวยมาแต่พ่อผู้ค้าฉันอยากกินของหวานเด้
โอ้ยสวยดีเนาะ เจ้กินหยังเจ้มื้อนี้
อืมเอาละแม่เจ
ของหวาน
ของหวานบ่ผงของหวานบ่เนาะผงของหวาน
<laughs> เช้าๆนี่เหมาะกับการปรุงผ้าหวานเร็วๆปรุงให้เจ้าของนั่น
ตู้เท่าไหร่
เจ้า
เธอต้องได้ซื้อนะ
เอาบ่นี่
ตู้ละเศร้าบ่
เจ้า
ตู้ละสิบก็บ่ได้บ่
โอ้บ่ได้
อย่าว่าได้เซ็นไว้อีก
เอาถุงเดียวก็พอค่ะ
เออแถมแถมน้ำหวาน
เซ็นไว้ก่อนด้วยค่ะ
เอาคือต้องเซ็น
เซ็นไว้ก่อนนะคะ
เจ้า
อีหยังมาย่างตลาดมีแต่เซ็นบัดนี้พี่น้องค่ะ <laughs> เจอไว้เด้อเขียนไว้เด้อ
เจ้า
โอ้กูยแต่งตัวเด้สโกเก้มาอีหยังกันแต่เซ็น
ลืมเลยก็มาเลยนะ มาเร็วๆนี่มันไปทางนี้แล้วก็อ้อม
กูบ่จะกล้าย่างนำเด้ขนาดนี้แหละมีแต่เซ็น
อ้อมไปนี่แล้วก็
วู้ย
เลย
พี่น้องเจอไว้เด้อหนาอีหน้าเท่าๆนี่นั่นมันมีแต่เซ็นอย่าขายให้มัน
มันก็จะว่าแห้งลายโอ้ย
เขาได้ยินเบิดบ้านเลยล่ะอีปอบทางใสมึง เนี่ยพ่อใหญ่อันนี้เราจนบ่มาเรามาเมื่อก่อนเลยเราร้อน
นะ กูบ้ามึงบ่อยู่ว่ะ
เออเราไปใช้ว่าสิมาซื้อผักซอยลาวอยู่
นี่กูบ้าขายหมากไหม
อ่ะอีกแล้วได้เป้าหมายอีกแล้ว บักอื้อเด้อบักอื้อเด้อหมูนี่เด้อฮี
มึงอย่าว่าอะไรมากมันเห็นใส่ไปกูเบี้ยวปาก
ใส่หมู เด้นะเอานะแม่โอ๊ย
บ้ามันขายนี่คือโล
เมียเราเนี่ยนั่งขมเมาอยู่นั่น
บ่ได้แม่นเมียแล้วกะ
ใช้พ่อค้านั่นนี่นะไปทางไหนเลย ผู้สาวมาหาอีไม่แหละมาหา
เฮ้มันคือใหญ่ใหญ่
เนี่ย เอาบ่เคยเห็นติกระซื้อนะแม่ขนาดซื้ออันทงละสามบาทยังเซ็นเขาสิมาซื้อบักอื้อใหญ่เธอว่าหน่วยละจักบาท
คือสิใหญ่ส่ำกันคนขายเนาะ
อ่างทางใจ
โมนี่นะ
คือบ่มีเผือกบ่มื้อนี้
มีแต่มันค่ะ
อ๋อ หรือจะเอามัน
ทดสอบมันบ่
ไปย่างย่างพี่มาซื้อผักน้ำลาวพี่เร็วๆนี่เด้นี่เด้
ใส่ผัก
เฮ้ยกินฮอดอยู่เอ้ยว่าสิบ่มาซั่นดอก
ย่างย่างรอสักกัน โอ้ยบ่ได้ยินบ่ค่อยประกาศนั่นอย่าคะนางอันนี้มีแต่เซ็น
บอกโอ้ยสบายมาลูก
สิกล้าให้เซ็นอยู่บ่ อุ้ยพ่อบ้านฉันอยากอายพ่อบ้าน
ลบอย่างนี้
นี่เพิ่นก็ยังบอกว่าให้เลาะเบิ่งก็ได้ก็ยัง
ซื้อซอยแหน่รอกระได
อ่ะบ่นั่นยาเสพนะสำหรับมึงน่ะ
เอาของหวานๆนี่ก็ได้ มะขามเนี่ยไปกินส้ม
เดี๋ยวจะมาใหม่
บ่แม่นมันเมื่อหรือบ่
อย่าพาเอามือเอา สิบโมงผู้จังมือ
บ่แม่น
อันนั้นแม่เธอผู้บนคนบ่มีค่านะ เต็มสวน
โอ้ยฉันไม่เต็มสวนอยู่ปัจจุบันจะบ่มีภาพ
จักหน่อยจ้า
จะมีซื้อใช่นะ
เออ
ไปซื้อช่วยกัน
บ่ได้ย่างหาซื้อนะคะ
อย่างห้าไทยหูปะ
ย่างหาเราเซ็นค่ะร้านไหนให้เซ็นก็เซ็นค่ะ
นางน่ะตั้งเส้น เจ้ากล้าให้เซ็นบ่คะ
เซ็นกันแล้วตอนนี้ก็ไปเซ็นค่ะขอดอกแล้วว่าเซ็นแล้ว
เออ มีแต่ย่างมีแต่เส้นซื่อๆนี่เดียวนี่นะ
เซ็นนะจ๊ะ
อย่าแนบเบิ่งช่วงล่างเขาเลยเด้อหีมอยล้ำหลาย
พอกันอีกแล้วเฮ้ย
เอาอีกเลย
แหนมได้
โอ้
โอ้
ย
ย
ไปใส่แบบนี้นะอะไรนี่
ฉันจะกินกล้วย ซื้อให้ฉันกินนะตี มีแต่ย่างกับย่างเฮ้ย
ก็อยากกินแหละ
แน่ มันมัวอะไรเด้
บีตะได้อันนี้นะ บีละเก้าบาทเด้อมึง
โอ้ยสามสามบาทก็ได้
เส้นไหนอยู่บ่ เส้นไหนกันนะ
ข้าเจ้ามาขายอยู่ตลาดนัดกันยังสิมาเซ็น
โอ้ยเส้นไว้อาทิตย์หน้าก็มาจ่ายดอก
อะโกยกูขี้เดียดอันแต่งหน้าอันสวยๆแต่งตัวอันเลิศๆมาเซ็นนี่เด้
อันนี้
จะกูมานำแต่เฮิงปานใด
มึงบอกกินมันบ่
บ่กินคันว่าเซ็นแหละ
เออ
ฉันสิมาซื้อเอาเอง
มา กันที่ได้
นี่ดิไม่ค่าจนบ่เว้าน้ำแล้วคันว่าว่าเซ็นแหละเนาะ เออ
มาเร็วมาพี่เด้อสิเว้านำ
อดว่า แต่งตัวเด้เพราะว่าอ้าวเจ้าสิให้เซ็นบ่
สิเว้านำเด้อ
<laughs>
มาซื้อเด้อตลาดบันคึมเด้อมื้อนี้เด้อ
เอา
แน่
นางสิมาเซ็นได้ล่ะ
เส้นก็ได้ซื้อก็ได้
ไม่ค่ะใจดีใจดีพี่นะ
ใช่นางบ่ใครนางเมื่อล่ะบ่
ใจดี
โอ้สามาแต่ข้าวว่าอยู่นี่นะ
เอาคือบ่ทอน เดี๋ยวก็ไปหยังไว้พอดีเนาะ
จะหาไปเห็นนางเลยค่ะ
ไปซะไปร้อยจะทอนแล้วทอนเลยสามสิบ
นางเมื่อเลยเลย
มางามแต่ลูกไผ่คอยมื้อนี้
จะกระจกเงินเนี่ยค่ะเบิดนะคะ
โลห้าสิบ
งามกระต่ายยาก็งามมีแต่เซ็น
งานบ่มีเงินเนาะอ้าว
โอ้ยไปเมื่อพี่น้องค่ะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ยซื้ออันแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
แน่ใจนะคะว่าซื้อ
ฉันมาเซ็นค่ะฉันไม่ได้มาซื้อค่ะ
อืมละอีได้จ่ายแบบนี้
ฉันก็
แต่งตัวสวยๆนะคะอาทิตย์หน้าบ่ต้องมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ฉันก็ พี่น้อง
บ่ไหวค่ะแบบนี้
พี่น้องจ๋า
มาแล้วก็ให้ฉันนำนำจ่ายอยู่บ่ไหวนะ
ต้อง ต้องลบคำคมเจซีคนโก้หากินน้ำคนโง่นะคะ
นางซีดิ
ตอนนี้เจ๊เจี๊ยบสลาดกว่าแล้วค่ะ
ค่ะหาอะไรมันฉลาด
ให้นางจ่ายให้ค่ะ
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กลับบ้านกลับช่อง
ไปแล้วค่ะพี่น้องบรรยากาศจิได้กลับเมื่อไหร่จ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ว้ายฉันบ่มีมือสบายดีเลยได้เดี๋ยวนี้ ไปแล้วค่ะ
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า